สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวรถมอเตอร์ไซค์ ev bike แบรนด์ใหม่ที่เตรียมจะบุกตลาดในประเทศไทย ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ในตลาดโลก เพราะเขาคือแบรนด์ KYMCO เป็นแบรนด์ที่โด่งดังยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไต้หวัน แล้วก็ทำรถสกูตเตอร์เครื่องยนต์สันดาปขายอย่างมากมายในประเทศแถบยุโรป ข่าวนี้ครับ KYMCO เตรียมที่จะบุกตลาดในประเทศไทย โดยร่วมมือกับบริษัท arun plus ก่อตั้งบริษัทร่วมทุนที่มีชื่อว่า Ionec เพื่อที่จะทำธุรกิจแล้วก็จำหน่ายให้บริการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรสำหรับผลิตและจำหน่ายจักรยานยนต์ไฟฟ้า KYMCO แบรนด์ KYMCO ครับเขามีชื่อเต็มว่ากวางหยางมอเตอร์คอมพานีลิมิเต็ดเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ขายมาแล้วกว่า 100 ประเทศ และมียอดขายอันดับ 1 ในไต้หวัน อันดับ 3 ในแถบยุโรปแล้วก็แอฟริกาใต้ KYMCO ได้มีการทำในส่วนของสถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีชื่อว่า Ionec Energy Station ส่วนมอเตอร์ไซค์ ev bike ที่จะมีการทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็จะครอบคลุมในส่วนของกำลังไฟฟ้าตั้งแต่ 0.8 ไปจนถึง 8.3 กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่ากับแรงม้าตั้งแต่ 1 HP ไปจนถึง 11.13 HP แผนในเรื่องของการ service KYMCO เขาจะเป็นรถที่มีพื้นฐานการออกแบบมาจากรถเครื่องยนต์สันดาปจึงสามารถบำรุงรักษารถได้อย่างต่อเนื่องผ่านเครือข่ายจุดซ่อมบำรุงของกลุ่มปตท.และพันธมิตร นอกเหนือจากรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า KYMCO แล้ว Ionec ยังมีแผนติดตั้งสถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Ionec จำนวน 300 สถานีภายในปี 2568 ทั้งภายในและภายนอกพื้นที่บริเวณสถานีน้ำมันปตท.จุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่าคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องมากังวล คอยหาสถานีชาร์จเสียเวลาการชาร์จต่างๆนานาครับ มาที่จุด swap แบตเตอรี่ได้เลยใช้เวลาเพียงแค่ไม่นาน ก็เอาเป็นว่าตรงนี้เรารอดูข้อมูลกันยาวๆในอนาคตครับ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางทีมงาน MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันโดยเร็วท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับข่าว KYMCO เตรียมลุกตลาด EV Bike ในประเทศไทย และจะยกในส่วนของแพลตฟอร์ม Ionec ก็คือการ swap แบตเตอรี่ซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยในประเทศไต้หวันมาใช้กับโมเดลในประเทศไทย ยังไงก็คอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายก็ขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเราแล้วก็ตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ